ที่เรายังไม่รู้เนี่ยนะครับ มันจะต้องถูกเปิดเผยแน่นอน ถ้า ถ้าเขามุ่ง ถ้าเขามุ่งมาทางนี้ อ่า ถ้าเขามุ่งมาทางนี้ เอฟ ซี ก็เห็นนี่ เอฟ ซี นะ ว่าเขาเป็นการพูด พูดจาเนี่ย เขาฉะฉานแค่ไหน นะ เขาฉะฉานมากนะ การตอบโต้ การพูดคุย การอะไร เขาฉะฉาน เออ ชัดเจน <laughs> พอเราจับได้นะครับ จับได้ว่า โอ้โห โกหกคำ คำโตนี่นะ เออ โกหกคำโตนี่ พอเขาจับได้หลายๆครั้งเขา คุณหน้าตาคุณให้แหละ นะ แต่มันย้อนแย้งกับคำพูดเก่าๆไง เราเลยจับได้ว่า อ๋อ ที่เขาพูดแบบนี้ ที่เขาแสดงหน้าตาที่มันเหมือนจริงเนี่ย นั่นก็คือมันไม่ใช่ความจริง ที่เขาพูดออกมาไม่ใช่ความจริงเลย แล้วคิดว่าความน่าเชื่อถือมันจะมีไหมล่ะ เออ ถามหน่อยจะมีไหม ไม่มี เพราะว่าคุณพูดมาเขาก็ไม่เชื่อ เพราะว่ามันย้อนแย้งกับหลายๆเรื่องที่ผ่านมาไง เออ คนดีๆเขาก็ไม่ได้ทำกันอย่างนี้ เอฟ ซี บอกได้เลย คนดีๆเขาไม่ทำกัน หลายเรื่อง เออ เป็นต้นว่าหาเหตุหาผล หาเหตุให้คนอื่นเขามีประเด็น แต่จริงๆเขาไม่ควรจะทำหรอก อาหาเหตุให้มีประเด็น คนเราถ้ามีความผิดมันก็ระแวงถูกไหม เออ กลัวคนเขาจะมาจี้ กลัวคนเขาจะมาจับได้ว่า อ่า โกหกเรื่องอะไรไว้ เออ เขาบอกเขาไม่เคยทำอะไร ไม่เคยทำนู่นทำนี่ หลายเรื่อง แต่มันก็ทำทั้งนั้นน่ะ <laughs> กลับเข้าตัวเองใช่ไหมคุณพนารักษ์ เออ ใช่ ลงประเด็นประมาณ คือคำพูดของคนที่มีจิตใจ ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ ปฏิเป็นอย่างนั้นเลย เขา เขาจะพูดในลักษณะนั้นเลยแหละ เออ เขาจะหาเหตุหาผลมานะครับ เป็นอย่างนั้นเลย คือโกหกเป็นปกติธุระ เอาพูดกันอย่างนี้ดีกว่าคุณแคทนะครับ โกหกเป็นปกติธุระ คือมันชำนาญ คือมันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา บางทีโกหกจนกระทั่งตัวเองยังเชื่อเลยนะว่าตัวเองพูดความจริง แต่ไม่ใช่ครับ <laughs> เออ มันเป็นเรื่องโกหกนะ โกหกจนตัวเองเชื่อตัวเองว่าตัวเองพูดความจริง เออ คิด คิดดูก็แล้วกัน เขาก็พูดอยู่เขาก็พูดอยู่ครับว่าถ้ามีถ้าไม่มีหลักฐานก็จับเขาไม่ได้ แต่หลักฐานมันก็จะจะไง <laughs> หลายอย่างก็จะจะไงเออไหนว่ารอดได้ไหมไม่รอด หลายคำหลายคำพูดอ่ะ ไม่มีหลักฐานเหรอเขาก็เอาหลักฐานมาฟาดหน้าอยู่ได้ไงฟาดแล้วฟาดอีกเนี่ยจนหน้าบวมไปหมดแล้ว เออแล้วเขาแก้ไขได้ไหมเขามาพูดโต้แย้งไหม ว่ามีการหลอกอีกสิ <laughs> ไม่เห็นเขามาตอบนี่นะไม่เห็นเขามาพูดถึงนี่เขาเลิกพูดไปแล้ว ถ้าไหนเราไล่ทันนะเราจับจับได้ไล่ทันนะเขาก็ไม่พูดเออเขาก็พูดเรื่องอื่นเพราะอะไร ก็ คำพูดของเขามันเชื่อถือได้ที่ไหนล่ะเออพูดเอาจริงเอาจังจะตาย สรุปแล้วก็โกหก เออ แล้วก็มีมีแม่ออกมาตอบโต้นะครับ มีแม่ออกมาตอบโต้ว่าก็ไม่เห็นมันเป็นไรนี่เขาว่างั้นแน่ <laughs> ไม่เห็นมันจะเกี่ยวข้องกับคดีก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรได้นี่เขาว่างั้นอ่ะเห็นไหม เออออกมาพูด ช่วยลูก เออ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่มันไม่ได้มีผลกับคดีหลักเขาว่างั้นมันใช่มันไม่มีผลมันก็ไม่มีผลนะใช่แต่มันมีความรู้สึกของ เอฟ ซี ไง เออความรู้สึกของ เอฟ ซี นี่แหละ เออมันมันไม่ไหวแล้วเอาพูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนแบบนี้เหรอเขาก็รู้กันหมดแหละว่าคุณเป็นคนแบบนี้ นี่แหละมันเป็นผลเสียถามว่าผลเสียกับผลดีไหมล่ะก็ผลเสียของเขาเองนั่นแหละ คุณมณีการนะครับสวัสดีครับผมนะ ให้อยู่กับฮุนเซนเหรอ <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือนกันเลย ถูกต้อง หลักฐานก็ออกมาจากเขาทั้งนั้นแหละ หนึ่งเขาเป็นคนที่ให้สัมภาษณ์เขาเป็นคนที่พูดกับคนนู้นคนนี้ถูกไหมล่ะก็คำพูดของเขาทั้งนั้น ไม่ว่าเรื่องไหนด้วยนะแอดบอกได้เลยไม่ว่าเรื่องไหนด้วยไม่ว่าเรื่องความผิดไหนก็แล้วแต่ เขาเป็นคนพูดเองเป็นคนสาธยายเป็นคนอธิบายเองทั้งทั้งหมดเลยคำพูดมาจากเขาทั้งนั้น แล้ว เราไม่ได้เอาคำพูดของชาวบ้านมาพูดนะเออบางเรื่อง เป็นคำพูดของเขาเองทั้งนั้นซึ่ง ฆ่าเขาเองไงคำพูดของเขาที่ฆ่าเขาเอง นั่นคือคำพูดของเขาเองมันเป็นอย่างนั้นเลย เออ ใช่มีผลรอรับความรู้สึกของ เอฟ ซี นะใช่มีผลเลย มีผลอยู่แล้ว เขาจะได้รู้ไง เออเขาจะได้รู้ว่านี่ไง เขาเป็นคนอย่างนี้ไง คือถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเนี่ยเขายอมรับไม่ถามไม่ไม่มีเลยเขาไม่ยอมรับเลย แอดก็บอกแล้วไงขนาดเห็นหลังไวๆเขายังไม่ยอมรับเลยว่าใช่เขา เห็นหลังไวๆไปเนี่ย <laughs> เออนะไปนี่แหนติดหัวไปเลยบอกกันอย่างนั้นเลยโอ้โห ใช่ มีเยอะ ก็บอกแล้วคดีที่หนักกว่านี้ เอฟ ซี นะ เอาง่ายๆอ่ะ จะจะน่ะยังหลุดเลยนะ เอฟ ซี ดูสิ คดีจากตู้ห่าวน่ะ ยังไงก็แบเบอร์เห็นไหม เอาไปเอามาก็หลุดหมดเลย <laughs> เห็นไหมล่ะ อันนั้นจะขนาดไหน จะเต็มที่เลยนะ ไม่ใช่จะธรรมดานะ คนร้อยคนยังบอกว่าไงก็ติด ยังไงก็ติดทุกคน ยังไงก็บอกว่าติดหมด แล้วทำไมเขารอดล่ะ ไม่เห็นติดเลย <laughs> เออ ต้อง ต้องสิบเก้า สิบเก้าข้อหา หลุดทุกข้อหา เอฟ ซี มันไม่ใช่ว่าข้อหาน้อยๆนะ หลายกระทงเลยนะ สิบเก้ากระทงนี่ยังหลุดหมดทุกกระทงอ่ะ คิดดูจะขนาดไหน ยังหลุดเลย อันนี้ไม่ได้จะสักอย่างนึง เอฟบอกได้เลย เป็นการคาดเดาเอาทั้งนั้น คาดเดานะ คำว่าคาดเดาเลยล่ะ เออ เพราะว่ามันไม่ได้ชัดเจนไง ก็ต้องคาด คาดหวัง คาดเดาว่า น่าจะ น่าจะใช่ น่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ ก็แค่นั้นเอง อีกไม่นานนี่แหละนะครับ อีกไม่นานนี่แหละ ความจริงมันย่อมเปิดเผยขึ้นมา และ เอฟ ซี ก็คอยดูเอาแล้วกันนะ เออ เขาน่ะโกหกตัวเองมันไม่ได้หรอก ถูกไหม คุณจะโกหกใครก็ได้ที่ผ่านมา แต่โกหกตัวเองไม่ได้ นะ คนอื่นคนเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ แต่ผีสางเทวดาเขารู้นะ เออ ว่าทำอะไรอยู่ ใช่ไหม เขาเฝ้าดูอยู่ เออ งานนี้นะครับ ยาก บอกว่าจบ จบไม่สวย <laughs> เอาจริงๆนะ จบไม่สวยแน่นอน อืม ความจริงเนี่ย พูดง่ายๆว่า ยิ่งใกล้วันเข้ามาทุกที เขาก็ยิ่งดิ้น นะ ยิ่งดิ้น ยิ่งออกอาการให้เห็น เออ ก็ไม่รู้เป็นอะไร เออ ถ้าอยู่นิ่งๆไม่ได้ <laughs> มี มีคนขยี้ มีคนบี้ มีคนขยี้เนี่ย โอ้โห ออกอาการ โอ้โห ตีโพตีพายแบบโมโหโกธา <laughs> เออ เป็นไปได้ เออ เป็นไปได้ ถ้าเราไม่ได้มีปัญหาแล้วก็นิ่งๆ ถูกไหม เฉยๆ เออ ไม่ได้มีอะไร ก็ต้องบอกว่า ถ้าแน่จริงก็เอาหลักฐานมาดิ ก็ต้องพูดอย่างนั้นเนี่ย เออ ถ้าไม่มีก็แค่เขาพูด แค่คำพูดของเขาแค่นั้นก็สาม- สามารถจะสร้าง อ่า ให้ พูดง่ายๆว่า ให้อารมณ์เปลี่ยนไปได้ เออ อารมณ์นี่ผุนผัน อารมณ์นี่ โอ้โห โกรธ โกรธ โกรธเกรี้ยวเลยละ เอาพูดง่ายๆ โมโหโกธาไปเลย เออ แค่คำพูดเนี่ย ยังโกรธเกรี้ยวได้อะ <laughs> เป็นแค่คอมเมนต์นะครับ เป็นแค่คอมเมนต์ เป็นแค่คำพูดเนี่ย สามารถจะทำให้นิสัยเขาเปลี่ยนไปโดย โดยเฉียบพลันเลยนะ เออ เห็นไหม เป็นอย่างนั้นนะ อืม อนุมานว่าเชื่อ ว่าทั้งนั้นใช่ครับ อนุมานทั้งนั้นมันไม่ได้ชัดเจนไงถูกไหมล่ะ มันน่าน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้นะมันถ้ามันชัดเจนเราก็จะยอมรับถูกไหมแต่นี่มันเราดูจากหลักฐานต่างๆแล้วเนี่ย แต่ละเรื่องแต่ละอย่างเขาก็อนุมานว่าน่าจะใช่ ใช่ไหมก็แค่นั้นเอง เอฟ ซี เนี่ยที่เรามั่นใจอยู่ก็ตรงนี้แหละ ตรงอื่นเราไม่ได้สนใจนะเอาจริงนะ เออขนาดอันนั้นที่ว่าชัดๆเขายังหลุดเลย <laughs> ชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้วเอาพูดง่ายชัดแจ๋วเห็นเส้นขนเลยยังหลุดอ่ะ เอออันเนี้ยไม่ชัดสักหน่อยเปรียบเทียบกันดูได้เลยคนละเรื่องเลย เอออันนั้นยังหลุดเลย คือเอาแค่นี้แอดว่าถ้าเรื่องมันเปิดเผยแอดว่าแอดว่านะ เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว <laughs> นะ เออไม่รู้ว่าเขาจะทำหน้ายังไงหรือเขาจะเถียงยังไงไม่รู้แหละนะครับความจริงมันก็คือความจริงใช่ไหมเออเขาจะเถียงยังไงถามหน่อยเออเขาจะทำยังไง ใช่ไหม นี่แหละ ปัญหาเขาแล้ว <coughs> ปัญหาของเขาแล้ว อืม สวัสดีครับคุณต้นหยงนะครับ หนูแดงนะครับสวัสดีครับผม ชัดเจนไหม คนเราก็อย่างนั้นแหละ เอฟ ซี นะครับอืมมันไม่ซื่อสัตย์แก่ตัวตัวเองไม่ซื่อสัตย์กับคนอื่นเขานะครับมา ใช่ใช่ไหมคุณสุพัฒน์คำสาบานเลย ไม่เกี่ยวอย่าลบหลู่ เออใช่ไหมไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ไหม มันมันเป็นกรรมเวรของเขานั่นแหละนะ ไม่ว่าใครกันแล้วแต่ทำเรื่องพวกนี้มาเนี่ยโดนทั้งนั้น เอฟ ซี โดนทั้งนั้น เออโดนทั้งนั้น เอาจริง ใช่ หนักอีก คือกว่าจะไปถึงวันนั้นวันนี้ก็พวกนี้ก็โดนกันเกลื่อนกลาดแล้ว เอฟ ซี <laughs> เอ่อวันที่เจ็ดอีกนะครับโอ้นะ เออไม่รู้จะพูดยังไงเยอะแยะไปหมดอ่ะ เออให้เขาทำใจนะครับอืมมันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ เอฟ ซี นะเอสบอกเลยเลยขึ้นลงขึ้นศาลเข้าลงพงลงพักเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสนุกนะ แต่ แต่เขาอาจจะเคยชินไปแล้วก็ได้ เออเขาอาจจะเคยชินไปแล้วก็ได้เพราะมันบ่อยๆเหลือเกินนะ เออ โอ้คือถ้าถูกแฉออกมานะโดนกันเยอะนะ อืม เอาจริงๆ ถ้าถูกแฉเรื่องนี้นะ ขบวนการระบบระบบนะ เออระบบจะจะโดนเยอะเลยอ่ะโดนหลายคนที่เขาทำเรื่องนี้อืม ใช่เขาเป็นคนไม่ยอมคนเป็นคนที่ต้องการเอาชนะคน อยากจะเอาชนะใครเอาชนะให้ได้แต่มันถึงรู้ว่ามันผิดแต่เขาก็ไม่สน อืมเขาต้องการเอาชนะไง ผิดก็ผิดสิเขาว่าอย่างนั้น อืม ด่านเข้าเหรอ <laughs> คุณดวงแข เออ นิสัยนางเป็นคนแบบนี้ใช่นิสัยนางเป็นคนแบบนี้ มาแล้วไม่เปลี่ยนด้วย เออ ต้องการเอาชนะนะครับต้องการเอาชนะคนต้องการ อ่าอยู่เหนือกว่าคนอ่ะ เออพอเขาขึ้นขึ้นไปหลังเสือแล้วเนี่ยเขาไม่ลงมาแล้วบอกตรงว่าขึ้นหลังเสือเขาไม่ยอมลงลงมาแล้วอ่ะอ่า ไม่ไม่ลงแล้ว เออถ้าลงก็ตุยอ่ะ <laughs> เออถ้าลงนี่ตุยแน่นอนแต่ไม่ลงแล้วเพราะว่าเขารับไม่ได้แล้ว เออรับไม่ได้ ตอนนี้เขาฟาดงวงฟาดงาฟาดฟาดนู่นอ่ะ อ่าฟาดอ่าพี่นะครับนะ อ่าฟาดน้องนะครับฟาดอดีตเห็นไหมฟาดทุกอย่างอ่ะที่ขวางหน้า <laughs> ฟาด เอฟ ซี ด้วย <coughs> เออ ฟาดฟาดทุกรูปแบบอ่ะ ฟาดหมดอ่ะเพราะว่า <coughs> เขาไม่สนใจอ่ะ เออไม่สนใจอ่ะ ว่ายังไงแต่ว่า ความผิดน่ะนะที่เราดูดูผ่านๆมาในนิทานเรื่องนี้นะ เขามีความผิดเยอะ นะ แต่มันยังไม่หลุดมาเท่าไหร่หรอก เออบางเรื่อง ที่เขาไม่เปิดเผยมาก็อีกเยอะ เออต้องมันต้องดูคนที่ใกล้ชิดนี่แหละคนที่ใกล้ชิดเนี่ยเขาจะรู้ดีมากกว่าอ่าคนที่ใกล้ชิดเนี่ยรู้ดีมากกว่า